ยามที่รักกัน น้ำต้มผัก ที่ว่าขม ก็ยังดูหวานได้ ทำอะไรแล้วก็ดูเจริญหูเจริญตากันไปเสียหมด บางคู่รักกันด้วยใจ แต่ในบางคู่นั้น รักกันด้วยความลุ่มหลง พอหมดรัก เลิกพิศวาสกันแล้ว ก็มักจะหาเรื่องทะเลาะเลิกรากัน ในปัจจุบันนี้ เรามักจะเห็นภาพข่าว โดยส่วนใหญ่ ฝ่ายชายนั้นจะไม่ยอมเลิกรากับฝ่ายหญิง ตามง้องอนตามขอคืนดี หากฝ่ายหญิง ไม่เล่นด้วย หรือไม่ใจอ่อน ก็จะทำให้เกิดอันตรายกับชีวิต และคนในครอบครัวได้ ในแต่ละข่าวที่ออกมาแต่ละวันนั้น ล้วนแล้วแต่น่ากลัว ฝ่ายหญิงนั้น หากไม่บาดเจ็บ ก็อาจจะเสียโฉม หรือไม่ก็ถึงแก่ชีวิต อนิจจังอนิจจา นี่หรือความรัก ปุยฝ้าย หญิงอายุวัยทำงาน ก็เฉกเช่นเดียวกับคนทั่วไป ที่อยากมีความรักดีๆ อยากพบเจอคนดีๆที่เข้ามาในชีวิต ทำให้มีความสุขและสมหวัง มีชายหลายคน แวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบให้เธอเลือกอย่างมากมาย สุดท้าย เธอก็เลือกชายคนหนึ่ง ที่อายุมากกว่าเธอเพียงแค่ปีเดียว ความรักของเธอช่างดูหวานชื่นน่าอิจฉา ทำให้หลายๆคู่นั้น ต่างสนใจในคู่ของเธอ นั่นเพราะฝ่ายชาย มักจะเอาใจใส่ดูแลเธอเป็นอย่างดี เที่ยวรับเที่ยวส่ง หากมีเวลาว่าง ก็มักจะพาเธอ ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่เธอนั้น อยากจะไป ไม่ว่าจะเป็นพวกของขวัญต่างๆในโอกาสพิเศษ ชายคนนั้นก็จะมีมาให้ อย่างไม่เคยขาด ผู้ชายคนนี้ รักปุยฝ้ายมาก และเธอ ก็ตัดสินใจพาเขา เข้าไปทำความรู้จัก แม่และพ่อ รวมทั้งญาติๆของเธอที่บ้าน แต่ความที่ฝ่ายชายเป็นคนพูดจา เอาอกเอาใจเก่ง เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดี นั่นจึงทำให้เขาเข้ากับคนในครอบครัวของปุยฝ้าย ได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถเข้านอกออกในบ้านของเธอ ได้อย่างสบาย จนมาระยะหลังๆนี้ เธอเริ่มเห็นสิ่งผิดปกติ เธอจับสังเกต ที่ชายคนรักเริ่มมีการเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะโทรไปแล้วไม่ค่อยรับสาย ไม่ค่อยจะมีเวลามาหาเธอบ้าง อ้างว่าติดงาน หรือติดภารกิจอื่น เธอเฝ้าดูพฤติกรรม ของชายคนรักมานานแรมเดือน ท้ายที่สุด จึงจับได้ว่า แฟนหนุ่มของเธอนั้น แอบมีสัมพันธ์กับหญิงอีกคนหนึ่ง นั่นเป็นการคบซ้อน และปุยฝ้ายเองนั้น ก็เลือกที่จะเดินออกมา โดยไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ คิดดีแล้วใช่ไหมฝ้าย ลูกเอ้ย ผู้เป็นแม่ถามด้วยความห่วงใยลูกสาว แม่หนูคิดดีแล้ว หนูอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่อย่างสบายใจแบบนี้จ้ะแม่ เธอตอบแม่ด้วยความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจในครั้งนี้ แต่ฝ่ายชาย กลับไม่คิดแบบนั้น ด้วยเพราะเขายังคงรัก และยังอยากร่วมชีวิตอยู่กับเธอ เขาจึงตามเที่ยวง้อ เที่ยวขอคืนดี พร้อมทั้งขอโอกาส แต่ปุยฝ้ายใจแข็งและเด็ดเดี่ยว ชายคนนั้นของเธอ ตามง้ออยู่ร่วม3 เดือน ก็ไม่สำเร็จ คิดแล้ว คงไม่เป็นผล เขาจึงเผยธาตุแท้ออกมา ระวังตัวไว้นะ กูจะมาเอาคืนมึง จากวันนั้น ชายคนนี้ก็หายหน้าจากชีวิตของปุยฝ้ายไปนานร่วมปี จนทำให้ความรู้สึกต่างๆของเธอ เริ่มเป็นปกติ และรักกับการอยู่เป็นโสดกับตัวคนเดียวแบบนี้เสียแล้ว ในวันอาทิตย์ราวบ่ายแก่ๆ ที่เป็นวันหยุด ที่แสนจะสบายของเธอ ปุยฝ้ายนอนอ่านหนังสือไป พลางฮัมเพลงไปด้วยความอารมณ์ดี จนเธอไปอ่านเจอคอลัมน์ดูดวงชะตา เอ๊ะ ราศีไหนกำลังจะโดนคุณไสย โดนทำของไม่ดีใส่ เจออะไรค่ำๆมืดๆห้ามทัก อ้าว นี่มันราศีเรานี่หว่า เธออ่านจบ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่ลึกๆก็ต้องระวังตัวไว้บ้างก็น่าจะดี หลังจากวันนั้นผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง มันเป็นเวลาในช่วงโพล้เพล้ใกล้ค่ำมืด ปุยฝ้ายสังเกตเห็นคล้ายเงาคนวิ่งไปมาอยู่ที่หน้าบ้าน ใคร นั่นใครน่ะ สิ้นเสียงของเธอ เงาตะคุ่มนั้นก็จางหายไป ในค่ำนั้นหลังอาหารเย็น เธอออกมาเดินรับลมที่หน้าบ้าน มันเป็นเวลาราว3 ทุ่มกว่าๆได้ ลมที่เย็นๆพัดมาปะทะกับผิวหน้าของเธออย่างสบาย พักหนึ่ง ก็พัดเอาโชยกลิ่นเหม็นเน่าจากหน้าบ้านเข้ามาแตะที่จมูกเธอ กลิ่นนั้น เริ่มแรงมาก เธอถามคนในบ้าน กลับได้รับคำตอบว่าไม่มีใครได้กลิ่นเหม็นเน่านั้น ซึ่งมันน่าแปลกมาก เธอรู้สึก งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เฮ้ย กลิ่นหาอะไรวะเนี่ย อะไรมันตายวะ เธอร้องขึ้นมาอุทานอย่างเสียอารมณ์ แต่แม่ได้ยินก็เดินมาตีแขนเธอ ฝ้าย มันดึกดื่นแล้วนะลูกจะทักทำไมเนี่ยโอ้ยนี่เรานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เธอเห็นแม่ทำแบบนั้น จึงเดินหนีขึ้นบ้านไปนอน เกือบตีสอง เห็นจะได้ เธอต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกชื่อของเธออยู่นานมาก แต่เสียงนั้น ไม่คุ้นหู แถมยังเย็นเยือกจนหน้าขนลุก ในช่วงเช้ามืดในวันถัดมา แม่ของเธอก็ร้องเอะอะโวยวาย จนทุกคนในบ้านตื่นกันหมด เธอวิ่งลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เธอเห็นเธอต้องชะงัก แล้วหยุดดูมัน ตรงหน้าบ้าน มีกองผงถ่านสีเทาๆดำๆพร้อมกับเหรียญสีดำที่ผูกด้วยด้ายสายสิญจน์ แม่ถามทุกคนในบ้านว่าใครทำอะไรพี่เลนแบบนี้ ทุกคนต่างส่ายหน้ากันหมด และก็มาที่ตัวเธอ ปุยฝ้ายได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อคืนนี้ให้แม่ฟังจนหมด ขณะเดียวกัน ป้าข้างบ้าน ที่เป็นญาติสนิทกับเธอนั้นรีบบอกให้แม่พาเธอไปวัดโดยเร็ว ส่วนทางนี้ แกจะเอาแมวดำมาปล่อยไว้ให้มันเดินอยู่ในบ้าน ซึ่งป้าที่เป็นญาติคนสนิทคนนี้ แกพอจะรู้เรื่องพวกนั้น มาจากคนเฒ่าคนแก่ แต่หากในทันที ที่แม่และปุยฝ้ายกำลังจะก้าวขาออกจากบ้าน เธอรู้สึกเจ็บจี๊ดวิ่งจากปลายเท้าขึ้นมาถึงทรวงอก จนเธอก้าวขาต่อออกไปไม่ไหว เมื่อป้าได้ยินเสียงเธอและหันไปเห็น ว่าเธอกับแม่นั้นหยุดชะงักอยู่ที่หน้าประตู โอ้ยแบกมันไปเร็วแบกมันไปอย่าช้าเร็วๆแกตะโกนสุดเสียง ทั้งพ่อและแม่พาเธอไปถึงวัดในทันที พ่อนั้นอุ้มพยุงร่างของปุยฝ้ายเข้ามาถึงที่หน้ากุฏิหลวงพ่อ ซึ่งท่านนั้นพอจะช่วยได้ เป็นเวลาเดียวกันที่ท่านออกมาเจอ ออกมากันแล้วเหรอโยมผู้หญิง อ้าวไปทำกรวยหมากคำใบพลูมา เอาส่วนโยมผู้ชาย พยุงคนป่วยไปนั่งตรงลานข้างโอ่งน้ำมนต์ซะนะ หลวงพ่อรีบบอก ในเวลานั้นปุยฝ้ายรู้สึกเจ็บปวดจากปลายเท้ามาถึงทรวงอก แต่เธอก็ยังพอมีสติ ท่านบริกรรมคาถาพักหนึ่ง ก็สาดน้ำมนต์ลงไปโครมใหญ่ เธอร้องและเป็นลมหมดสติไป แม่ช่วยเข้ามาบีบนวดตามเนื้อตัว จนเธอรู้สึกตัวขึ้นมามีสติได้ เอ้าใช่โยมไหมล่ะ หลวงพ่อท่านถาม ทำไมหนูหายปวด หนูหายเจ็บเลยล่ะคะนี่เกิดอะไรขึ้นคะหลวงพ่อ สิ้นคำพูดของเธอ แม่ก็โผล่เข้าไปกอด ทำไมฝ้ายไม่บอกแม่ ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาแช่งลูก ฮะฝ้ายทำไมไม่บอก เธอยังไม่ทันได้ตอบคำถามอะไร หลวงพ่อท่านก็พูดขึ้นว่า เอาพากันกลับบ้านนะจำไว้ใครแช่งเราให้นิ่งเฉยอย่าไปต่อปากต่อคำด้วยอารมณ์โกรธเดี๋ยวคนแช่งคนทำมันจะเข้าทางนะโยม กลับมาถึงบ้าน แม่เล่าว่า ตอนที่หลวงพ่อท่านทำพิธี และเธอหมดสติไปนั้น มันมีลมซึ่งเป็นลมเย็นพัดวูบมา ลมนั้นหนาวเย็นเยือก แล้วก็มีเสียงแว่วๆมา กูมาเอาคืน ซึ่งทั้งแม่และพ่อนั้นก็ได้ยินเสียงนี้ เสียงที่ดูวังเวงเย็นเยือกและน่ากลัว เหมือนการจองเวร จากนั้นหลวงพ่อก็นำเทียนน้ำมนต์หยดลงขัน น้ำตาเทียน ที่หยดลงในขันน้ำมนต์นั้น ปรากฏเป็นใบหน้าผู้ชายคล้ายกับแฟนเก่าของเธอ ท่านถามแม่ว่าไปทำอะไรเขาไว้ เขาถึงได้มาทำของใส่แบบนี้ แม่ก็เลยเล่าเรื่องที่เธอกับแฟนคนนั้นได้เลิกลากัน แล้วฝ่ายชายผูกใจเจ็บ คงแช่งชักหักกระดูกขู่อาฆาตไว้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ได้โทรไปหาชายคนนั้น แต่กลับเป็นญาติรับสายแทนแล้วบอกว่าชายคนนั้นประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ ตอนนี้อยู่ห้อง ICU ซึ่งนั่นอาจจะเป็นผลกรรมของคุณไสยที่ย้อนกลับเข้าตัวของเขานั่นเอง หลังจากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ป้าข้างบ้านซึ่งเป็นญาติสนิทก็บอกว่า ไอ้ที่เห็นกองสีเทาๆดำๆนั้นมันก็คือเถ้ากระดูกของผีตายโหง ที่ไปเอามาจากเมรุเผาศพ ส่วนเหรียญดำพันสายสิญจน์มันก็คือเงินปากผี พันด้วยด้ายสายสิญจน์ที่ใช้มัดตราสังคนตายโหงแล้ว การทำแบบนี้นั่นหมายถึง คนทำ ต้องการ ให้ถึงตายแบบทุกข์ทรมานหรือเป็นบ้าวิกลจริต ด้วยอำนาจของคุณไสยดำ หากแก้ไขไม่ทันแล้ว จะเกิดอาถรรพ์ขึ้น สำหรับแมวดำนั้นคนเฒ่าคนแก่ที่เขามีวิชาจะบอกว่าหากมีอะไรไม่ดีเข้ามาในบ้านเคหสถานให้ไปหาแมวหรือหมาที่สีดำสนิทมาปล่อยไว้ในบ้านมันจะช่วยปกป้องคุ้มภัยจากสิ่งอาถรรพ์เหล่านี้ และนั่น ปุยฝ้ายเธอคง เข็ดขยาดกับความรักที่ไม่สมหวังและกับผู้ชายที่ไม่รู้จักปล่อยวางไปอีกนาน